ครับสวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้พบกับผมเช่นเคยครับกับช่องเห็น Channel มื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบหมูครับ มื้อนี้ คั่วหมูให้สุกก่อน บ่ได้อยากกินกะมากินนำได้ครับคือเก่าครับ หยุดไปก่อนลูก อ๋อหมูตอนนี้ บ่ต้องย่างกระทะไหม้เด้อครับเราบ่ต้องใส่อิหยังจักอย่าง คั่วให้เนื้อมันสุกซื่อๆนี่แหละครับน้ำบ่ต้องใส่หยังก็บ่ต้องใส่ อื้อหือ ยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลัง คั่วหมูอย่าง สุดยอดแล้วครับกลิ่นหอมฟุ้งครับหมูนี่อย่าเอาแต่เนื้อนะครับให้เอาติดแกมมันนะครับมันสิบ่ได้แข็ง
ปิดแล้วเหรอ
พอ เนี่ยครับ สุดยอดลาบหมู สูตรร้อยเอ็ดครับ สุดยอดเลย หยุด เอ้า